พี่แจ๊คเลยครับ
สวัสดีครับผม
พี่แจ๊คสวัสดีครับ
เดี๋ยวยังไงเนี่ยไม่มาสามคนเนี่ย เคลียร์คนเลยเดี๋ยวหาคนมาแทนเดี๋ยวจริงจังแล้วไงบอก
พี่โซนพี่โซนมาซีเจหน่อย
เคลียร์คนก่อน ไม่ได้บังคับเราชิวๆแล้วเราต้องการคนพร้อมเล่นไหม คนหาอะไรก็ได้ไม่อยากเล่นก็ไม่เป็นไรชิวๆเดี๋ยวเอาไอ้นี่วะเอาไอ้บอลปะ นายบอลนะวะไอ้บอลในโชคเนี่ยวะ
อืมจะว่ากันนะพี่สองคน
เดี๋ยวลองคุยให้เจดคุยดิ
ไม่ต้องหรอกพี่มันรู้จักกันนะ
เออเออไม่รู้จักพวกนู้นนี่หว่าเมื่อเอาคนในนี่มาฝั่งพวกนี้ก็ได้ฝั่งพวกไอ้มี่อะ พวกไอ้คินอะ มายังอะ
ติดอะเดพี่ ติดที่หนึ่งอะเด
เอาติดเหรอติดยาวเลยเหรอ
เอมี่กับคินใช่ครับ
แล้วใครพวกไหนพวกเลก้า
เลก้ามาครับเลก้ามา
ว่างเลยฮะ
ใช่ครับคุยกับพี่เกตแล้ว
โอเค
พี่เกตบอกว่าให้ให้ให้ไปลอง ไปลองดูก่อนถ้าแบบไม่โอเคค่อยกลับมา
ลองไม่ได้เลยยาวอะ
พี่พี่เกตบอกคิดถึงเลยอะพี่เมื่อวานเข้าไปช่วยเขาซ้อมมาครับ
เดี๋ยวเป็นไงบ้างพี่เกดนะไปไหนแล้ววะหายไปไหนเลยวะ
เดี๋ยวเขาบอกเขาจะเข้ามาชวนพี่ไปเล่นลองเล่นอุ้มดูอยู่
เดี๋ยวนี้ที่นี่ก็กำลังจะอุ้มไงที่เนี่ย
หมายถึงแบบว่าเขาเขาจะไปขึ้นแกงที่นู่นเนี่ยพี่แบบว่าไปลองเล่นแบบวันวันหนึ่งวันสองวัน
ที่ไหน
ที่ที่สตาร์มครับ
อ๋อเคยเล่นแล้วดิ
เผื่อเผื่อพี่อยากเล่นอุ้มอะไรอย่างเงี้ย
เอาเปล่าชวนพี่เกดมาเล่นมาละให้พี่เกดมานำช่วยมาละ
เขาเขาถามผมอยู่นะว่าสล็อตว่างไหม
ว่างเยอะเลยตอนเนี้ยมึงดูสภาพคนดิอ่ะเนี่ยมึงถามนั่นทำไมเนี่ยเนี่ยเต็มเลยเนี่ย
เดี๋ยววันนี้ผมไปคุยกับเขาอีกทีนึงพี่ เพราะว่าที่นู่นเขา อุ้ย
ไม่มีใครเอาใช่ปะ
ใช่ครับที่หนึ่งแล้วครับ
ก็หัวเราก็คือพร้อมชนตลอดก็เรียกไปก็ก็เล่นได้เลยอะประมาณนั้นปะ
ใช่ครับที่เขาเขาพร้อมเล่นแล้วครับที่นู่น
ก็คือของฟูลมาเลยอะ
ใช่ครับทุกคนเลย
เออถ้างั้นก็ มารันนี่ได้นะ พี่ว่า ลองแนวใหม่ๆดูไม่ใช่คุยกับสภาสภาสภาอะไรอย่างเดียว
ก็คลื่นมันแห้งไม่อย่างนั้นก็เน็ตกากเฟซมันล่มก็หลายเรื่องอย่าคิดมากอยากสื่อสารไม่ต้องพึ่งนกพิราบแค่คิดถึงจำแค่นั้นฉันก็ทราบจะไปอยู่ตรงหน้าจะไปหาแน่ๆเธอจะอยู่ที่ไหน
ช่วยกัน
ไซเรนไปหาเธอแน่ แค่คิดถึงฉัน
บอกเขาว่าที่เนี่ยมีคนสู้ตลอดอะเพราะว่าอะไรอะนั่นแหละมันมาแล้วไง แล้วยิงกับพวกเลก้ามาแล้วแล้วตัดกับพวกไอ้ดีเจไปแล้วด้วยก็นั่นแหละ มันดีอย่างนั้นแหละ ตัดก็คือตัดเลยอะ
ไม่ได้อยากถามแต่แค่อยากรู้ว่าเธอยังรักฉันไหม อยู่ใกล้แค่นี้แต่เหมือน
ขาดเยอะอยู่พวกเราอะ
ไกลแสนไกล
ไม่มีสี่คนเหรอมีสี่ห้าคนเหรอวันเนี้ย
มีห้าคนครับพี่ในวอล
ไอ ไอเจนน่าจะนี่นะไอเจนน่าจะอัพอยู่
หาไม่เจอ
น่าติดธุระบอกอยู่
ที่เธอใน
คุยอะไรฮะ
วันนั้นกลับมาได้ ไหม
คุยแล้วคุยกับพี่เกดเอ้ยพี่พี่เจแล้ว
ว่าเรานั้นจะอยู่ที่ใด แค่หลับตาลงลืมตาเมื่อไร ก็มีเธอ ช่วยดูแลกัน
อืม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  อืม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  ดูสล็อตดู ยังไงก็
พี่แจ็คสวัสดีครับ
เหลือ ได้ขายชิ้นส่วนให้พี่ได้แพงอยู่แล้วช่วงเนี้ย
โฮป
เอาผาดอะเอาผาดอะ ได้แพงเหรอวะ
ไม่แน่ใจเลยครับพี่
เดี๋ยว เดี๋ยว เอา
ผมชอบมวยรองนะถามผมผมชอบมวยรองครับ ผมไม่ชอบมวยหลัก ผมชอบเวลาเชียร์ผมชอบมวยรอง มันสนุกดี เออมันยังไม่จบเลยเชี่ยปิ้งไก่เองกันเนี่ย มันทักกูมาได้ไงวะ
ผมให้ให้ตังค์มันออกไปแล้วพี่
มันทักกูมาเนี่ยยี่สิบนาทีแล้ว
ขอยืมตังค์ผมออกตระกูลผมก็ให้มันไป เห็นมันคุยว่า คุยกับใครอะคุยกับ ผมก็นึกว่ามันแบบว่ามันจะแบบว่าไม่ไม่แบบไม่ได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยแบบไม่เล่นแล้ว
คุยกับใครวะไปคุยกับใครมา
คุยกับ มีมันบ้างพี่มีมันแม่มัน
อ๋อ
ใช่
เนี่ยมันยังทักมาหาพี่อยู่เลยยี่สิบนาทีแล้วเนี่ย มันเป็นอะไรวะ อืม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  ใครวะสองข้างหลังคือใครวะ เด็กใหม่เหรอะ
คนใหม่ครับพี่
ติดโซเชียลเหรอ อืม ก็วันนั้นมันทำไม่ถูกจริงปะใช่ไหม
ใช่ครับ
เออ
เพราะเขาคุยกัน
แล้วขอโทษสักคำไม่มีเลยนะ ให้ทำไงอะ ถ้ากูปล่อยไปทุกคนมันก็ทำได้หมดดิถ้างั้นอะในเวลาเราประชุมหรือว่าอะไรกันอะ อืม เหลือใครบ้างเนี่ยไอโฮปไอ ฮาเซล หัวแดงนี่ใคร
จริงครับ
คิงครับพี่
คิงแล้วก็ใครโซน
นายดิน
โซนโซนครับโซนครับ
นายดีนนายดีนไม่มาวันนี้
แล้วก็เกอร์นะครับออเกอร์ออก้า
ได้ยินเหมือน ลาไปอันนี้ครับกินเหมือนน้องมันไปกินเจอะไรไม่รู้
กินเจ
กลับที่บ้าน กลับที่บ้านครับ
เอาเรื่อง เข้าใจอยู่เทศกาลใช่ไหมช่วงเนี้ย
ใช่ครับ
แล้วไอเนี่ยออกา ใครใครไอดีนเหรอ ไอดีนไปกินเจไอนายเหรอ
ใช่ครับใช่ครับนายกำลังมาครับ
ได้กำลังได้ไงวะทุ่มหนึ่งควรมาแล้วมั้ง airdrop ทุ่มหนึ่งก็คือที่ศูนย์รวมตัวไง มีไม่ได้เดี๋ยวบอกคุณมึงคุยไหมเหรอเรื่องเนี้ยน้อง จะดีหน่อย ใจมันจะให้มาคุยปะไอ้เหี้ยเป็นไก่อะมันทักกูมาเนี่ยมันจะคุยมันปะ จะไงนี่มันเป็นไงเวลามันอยู่ ตรงเวลาปะ
พี่นายมาซีเจเร็ว
แต่ฝีมือไม่โหดเลยมันกากเลย แต่มันดีตรงวินัยมันดีไงมันซื่อสัตย์ไง เนี่ยสิ่งที่หายากอยู่ความซื่อสัตย์อะ
ไม่โทษ
เดี๋ยว
ว่าไง
นี่ของอาจารย์ เติมค่ะ
แจ็คคนไหนครับพี่
เดี๋ยวครับน้อง โหเพิ่งตื่นเลยเหรอไว้ก่อนเลย
แจ็คคนไหนครับ ไม่ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ใครไว้หัวเขียวสองคนหลังนี้มาใหม่เหรอ พวกใครพวกพวกเงี้ยดับ
น่าจะคนที่ไอเกอร์รู้จักมาพี่น่าใช่ใช่ปะ
ก่อนให้มันค่อย
คนด้านหลังเหรอครับถ้าด้านหลังมาจากผม
เดี๋ยวค่อยมานี่กัน อ๋อโอเคเดี๋ยวค่อยว่ากัน ไปขึ้นอาวุธรอยังไง พาพาขึ้นอาวุธรอก็ได้นะ
ใช่ครับ โอเคครับ
ไปไปเลยก็ได้ไป มีรู้มีตังค์อยู่ไหมเนี่ยมีของเยอะ ขึ้นได้ยัง ใครขึ้นให้ใครรับผิดชอบอ่ะ
ผมน่าจะให้รับรับผิดชอบกันเองก่อนพี่ เพราะแบบ ให้ลงแรงก่อนแล้วก็รอเข้าพร้อมผมวันที่
อ๋อไม่ไม่ให้มัน
วันที่สามสิบ
ให้มันยืมแล้วไปไอ้นี่เลยหาของเลยทั้งนั้นอะ
ใช่ครับให้เขาไปฟาร์มก่อนก็ได้
หาเงินอะอย่างแรกหาเงินก่อนหาเงินเยอะๆที่นี่ใช้เงินเยอะมากเลยเว้ย เยอะมากอะแค่เข้ามันก็ไม่เสียหรอกเสียแสนเดียวแต่ออกมันสามล้านอะ แล้วก็เกาะเพนก็แพงอีกนะ ตัวละเท่าไหร่สองสามพันอะเกาะสามพัน
ก็ประมาณสองพันสองพันกว่า
อันนี้คือซื้อนอกเหรอหรือว่าซื้อทีเอส
ซื้อซื้อนอกครับ
โอ้ก็แพงอยู่นะใช่ปะกดทีก็คือค่าตัวก็หมื่นแล้วปะ
เพนประมาณพันสอง
อือหือ เพนที่อะไรวะเนี่ย เอาไงมึงจะเรียกพี่ไก่คุยปะ
ผมไม่มีเบอร์มันนะพี่
ใครไปเบอร์พี่ไก่โทรดิ
มีใครมี มี
โทรโทรเลย
มีไหมใครมีมีใครมีไหม
อันนี้คือ
ไม่มี
คุยก่อนหรือว่าเข้าเลยอ่ะ
ผมไม่มี
เดี๋ยวโทรเลย
เพราะตอนแรกที่
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคุยกันเนี่ยเพราะว่ามันน่าจะเหลืออีกประมาณกี่คนวะ
คุยเลยครับกลุ่มเลย
สาม สองคนน่าจะขาดแค่สองคน
ไม่แต่คือตอนแรกเนกว่ามาคุยก่อนว่าเรื่องยังไง
ทิกเกอร์ทิกเกอร์มันสี่สี่คนใช่ไหม
พี่ปิ้งไก่
เกอร์มันไอไอเกอร์มันเอามาสาม
ปิ้งมาบ้านซีเจ
กลัวมันหนึ่ง
เมื่อวานเหมือนเห็นสี่เลย
ใช่เหรอ
อืม
คือตอนแรกคิดว่าเอาเข้ามาคุยก่อนว่าแบบว่า
เขามีเรื่องคุยด้วย
ยังไงอะไรเงี้ยแล้วแบบว่า
มาบ้านซีเจหน่อย
ค่อยคัดกันอีกทีที่คิดไปตอนแรก
เดี๋ยวค่อยก็ได้บอกบอกเขาเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาคุยก็ได้
มามาหน่อย
คัดวินัยเลยจริงๆมันไม่ยากหรอก
บ้านซีเจ
ใช่ครับผม
ดูมัน
ไม่รู้
เอาคนมีเวลา
พี่ลองมาก่อน
เพราะว่าสาสามคนของไอเกอร์มันมามันบอกว่าผมบอกว่าหกโมงถึงตีหนึ่ง
ฟูใช่ปะ
ผมไม่ไปฟาร์มก็ไปฟาร์มกันครับสามคนผมบอกว่า
ฟาร์มอยู่ตอนนี้
เมื่อวานเมื่อวานเหมือนดึกๆผมเจอเขาอยู่เลเวลอยู่ดูของ ตี
อืม
เขาเขาถามเวลาเป็นไงผมบอกว่าประมาณหกโมงครึ่ง ถึงประมาณตีหนึ่งแค่นั้น
ไม่เยอะเราอยู่พวกเราอะ
เขาบอกว่าได้ครับ
ชิวๆเลย อืมอืมแต่มันเห็นว่าคนคนไม่ได้คนเก่งอะไม่ได้แบบไม่ได้ฟูลแกงอะแต่เล่นเป็นทีมก็โหดแล้ว
ต้องขอเวลานะพี่พี่แจ็คพี่เกต
อืม
เราขอคิดก่อน
เออชิวๆไม่ได้บังคับให้แกมีของหน้าที่ของแก
ใช่ครับเขาบอกว่า น่าสนใจอยู่แต่ว่าเดี๋ยวคุยกับน้องๆก่อน
เออ เดี๋ยวไปทำธุระใครมาคุยรีบมานะ
โทรโทรหาปิ้งไก่ยังอะ
โทษนะครับเดี๋ยวพี่ปิ้งไก่กลับมา
พี่กิน
ว่า
พูดไหมมา
ไม่ ไอ้ผมเหรอ
เออ
ทำไมอ่ะ
พี่ไม่
เป็นที่ไม่อ่ะไม่ไม่ดี
ทำไมไม่ไม่กล้านะ
จอ เอาเสียงจะแตกหมดไหม
ไปฉากมันก็ได้น้อง
ไม่เสียงจะหล่ออะไรเงี้ย โอ้โห โยอย่า เอ้ยไม่เอา อย่า ไม่เอา อย่า โอ้ย พี่โอ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอา
บาเทอร์สวัสดีจ้า
มีอะไรวะ อืม
ไม่ ไม่ได้มีอะไรจ้ะบาเทอร์ แค่จะจะจะมาขอโทษที่แบบว่าไม่มีกาลเทศะเฉยๆจ้ะ
มึงทำรอบแรกวะล่ะ
ไม่ครับ
แล้วมันถึงเกิดขึ้นเรื่อยๆอะ ไม่เคารพกูแล้วใช่ปะทำอย่างเงี้ยใช่ไหม
ไม่ใช่เลยบาเทอร์
แล้วเกิดอะไรขึ้นอ่ะทำไม
ปิ้งปิ้งไก่
มึงยืนหลบหลังกูทำไมวะ หืม ไม่ให้กูคุยกับใครเนี่ยคุยกับไอโซนเหรอคุยกับไอ คิงเหรอ
ครับบาบาเทอร์ มัน
ทำไมมึงคิดว่ามึงมึงคิดว่ามึงจะทำอะไรก็ได้เหรอ
มันไม่ได้
หรือว่าไง
ไม่ไม่ใช่จ้ะบาเทอร์
แล้วกูประชุมกันมึงทำเหี้ยอะไรวันนั้นอะ
ปิ้งไก่แค่ จะมาขอโทษบาเทอร์ครับ
กูถามว่าอะไร มึงทำทำเหี้ยอะไรวันนั้นอะ
ปิ้งไก่ติดเล่นเองบาเทอร์
กูเพื่อเล่นมึงเหรอ
ปิ้งไก่ ไม่ใช่ครับ
มึงทำทำไมวะ เก๋าเหรอ
ไม่ไม่จ้ะบาเทอร์
มึงคิดมึงแน่มากเหรอ ฮะ
ไม่ครับ
มึงทำได้ไงมึงกล้าทำได้ไงวะเวลาคนประชุมกันอยู่อะ มึงไม่ทำครั้งแรกด้วยเดี๋ยวมึงพูดออกมาเองเนี่ย
ก็ปิ้งไก่โดนบาเทอร์เตือนหลายรอบแล้วครับ
เออแล้วทำไมมึงยังทำอยู่อะ ทำไม อืมมึงแต่ว่ามึงแน่มากเลยดิมึงปีกกล้าขาแข็งเหรอ
ไม่ครับ
เก่งแล้วดิฮะเดี๋ยวนี้
ไม่ ผมบาบาเทอร์อย่าคิดอย่างนี้เลยปิ้งไก่ขอละบาเทอร์
ใช่วะดับทรงเนี่ย
ปิ้งไก่แค่จะมาขอโทษบาเทอร์เฉยๆจ้ะ
เพื่ออะไร มึงตอนมึงทำไม่คิดอะมันขอโทษที่อะไรอืม กูเคยไม่ให้เกียรติมึงเหรอ นะ กูแซวมึงกูเคยแซวออกนอกลู่นอกทางปะ เวลากูคุยมึงกูเคยแบบ ไม่ให้เกียรติมึงขนาดไหนวะทำไมมึงถึงกล้าไม่ให้เกียรติกูขนาดนี้อะ อืม
ไม่มีเลยบาเทอร์
เออแล้วทำไมมึงถึงกล้าทำเงี้ยกูใส่กูอะมึงกล้าหักหน้ากูเลยอะตอนหน้าที่ประชุมอะนะ ทำไมวะ ชีวิตมึงแม่งอะไรก็ได้อะ เดี๋ยวกูทำให้ดูป่ะว่าชีวิตมึงอะไรก็ได้ก็เดี๋ยวกูจัดให้เอาป่ะ
ไม่ ปิ้งไก่แค่ แค่จะมาขอโทษเฉยๆจ้ะบาเทอร์ไม่ได้จะมา แล้วก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองเก่งหรืออะไรด้วยแล้วก็ไม่เคยคิดที่จะเก่งกับบาเทอร์นะ
มึงทำไปแล้วไงมึงจะมาขอโทษอะไรวะ อืม ถ้ามึงทำครั้งแรกนี่กูพอเข้าใจอยู่อาจจะไม่ไม่ไม่รู้กาลเทศะอะไรเข้าใจได้อยู่ นี่มึงทำเกินกว่าสามครั้งแล้วนะที่ประชุมเนี่ย มึงคิดว่ามึงเป็นใครวะ อืม เพื่อนกูยังไม่กล้าทำกับกูเลย มึงเคยเห็นไอ้เจ๊จูทำงานกับกูปะ
ไม่จ้ะ
มึงเห็นเห็นไอ้ดาวทำงานกับกูปะ อืม มึงเป็นใครวะ
ไม่ ไม่ได้เป็นใครจากบาเทอร์
มึงอยากตามเฮียฟิลไปใช่ปะ มึงทำงั้นอะใช่ไหม
ปิ้งไก่ไม่ได้อยากตามเลยฮะจากบาเทอร์ปิ้งไก่แค่ใช้ชีวิตแบบสนุกไปวันๆแต่ ปิ้งไก่ก็รู้แล้วว่าไม่มีกาลเทศะปิ้งไก่ขอโทษจากบาเทอร์
มึงขอโทษกี่รอบแล้วเรื่องเนี้ย
เดินออกวงมาได้ตรงนี้มันวงเดินฉีกตรงโน้น
อืมกี่รอบละ มึงขอโทษกูกี่รอบละเรื่องเนี้ย เรื่องนี้เรื่องเดียวกี่รอบละ อืม ที่ประชุมนะเว้ยมึงไม่ ไม่ให้เกียรติกันเลยอะ ทำไมอะ แล้วเมื่อมึงก็เหมือนมึงแบบทำเสร็จแล้วมึงขอโทษกูแล้วกูก็หายโกรธมึงไงเหรอทุกครั้งที่มึงจะทำมึงทำได้มาโดยตลอดใช่ป่ะมึงก็เลยทำได้เรื่อยๆใช่ป่ะ
ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ครับ
แล้วทำไมมึงทำให้มันเกิด ขึ้นซ้ำบ่อยๆอะ มึงตอบได้ป่ะเรื่องเนี้ย มึงอยากใช้ชีวิตสนุกใช่ป่ะ ใช่ไหม กูไม่ได้มีอำนาจอะไรในตระกูลพวกมึงหรอก
เมื่อกี้บราเธอร์พูดว่าอะไรนะ
กูไม่พูดซ้ำ ถ้ามึงไม่ได้ยินก็เรื่องของมึง
ปิ้งไก่ปิ้งไก่ไม่ได้คิดว่าบราเธอร์จะมีอำนาจหรือไม่มีเลยบราบราเธอร์
อืม
เพราะว่าบราบราเธอร์เป็นคน พาปิ้งไก่มาปิ้งไก่คิดอย่างนั้นทำไมอ่ะบราเธอร์ก็ ว่ายังไงปิ้งไก่ก็อย่างนั้นจะบราเธอร์ เพราะตอนปิ้งไก่ได้เข้าตั้งแต่ไอดอนบราเธอร์ก็เป็นคนเอาเข้า ปิ้งไก่ไม่ไม่ไม่คิดอยู่แล้วว่าบราเธอร์จะมีอำนาจหรือไม่อะไรมันมันรู้ด้วยตัวเองอยู่แล้วบราเธอร์ ผู้มีพระคุณเขาจะว่าไงเราจะไปทำอะไรได้จริงไหมล่ะเพราะปิ้งไก่ก็ทำผิดเองด้วย
มึงบอกกูเป็นอะไรนะผู้มีพระคุณของมึงเหรอ่ะมึงบอกมึงเคารพกูมากเลยใช่ปะ แล้วสิ่งที่มึงทำวันก่อนคืออะไรวะ
หนูแค่ใช้หนูแค่แบบติดเล่นเองอะบราเธอร์
กี่รอบแล้วอะมึงตอบกูดิ กี่รอบละ ติดเล่นเองเหรอ่ะมึงใช้คำว่าติดเล่นเองเหรอ่ะมึงใช้คำว่าติดเล่นเองกับกูเหรอ่ะ
ไม่
ฮะ
ไม่ใช่บราเธอร์หนูหมายถึงว่าตัวหนูว่าติดเล่นเองจ้ะ
อืม มึงใช้คำว่าติดเล่นเองกับกูใช่ปะ
ไม่บราเธอร์หนูหมายถึงว่าตัวหนูว่าติดเล่นเองจ้ะ
กูต้องแคร์มึงปะ กูถามหน่อยดิถ้ามึงทำงั้นใส่กูอะ กูต้องมานั่งสนใจชีวิตมึงปะ กูต้องสนใจความเป็นอยู่ของมึงปะหลังจากเนี้ย อืม ที่ผ่านมากูถือว่ากูสนใจมึงมากเลยนะ มึงรู้ตัวปะ
แต่ brother
เออ รู้ตัวก็ดีละ มึงจำไว้นะหลังจากนี้กูจะไม่สนใจชีวิตมึงละ มึงจะไปไหนก็ไปไป
จะจะ brother
มึงจำไว้นะ
ครับผม ครับ
กูไม่เอามึงแล้วแค่นั้นแหละ เพราะมึงไม่ให้เกียรติกูเลย
อ๋อได้ครับผม ผมคุยกับ
มึงจะไปทำเหี้ยอะไรก็ไป
โอนแป๊บนึงนะ
มึงจะไปอยู่กับใครก็เชิญกูไม่แคร์
อืม
มึงแม่งโดนกูจัดไปอยู่แบบ
มามามาบ้านซีเจก็ได้ครับผมคุยกับแค่นี้อยู่อะ
ในหมวดเดียวพวกเหี้ยโปโลอะ ไป
ได้ครับ
มึงจะไปไหนก็ไปไอสัตว์
ได้ครับ
แล้วก่อนปิ้งไก่จะไปนะ brother อย่างน้อยปิ้งไก่ก็ ตั้งใจรักและเคารพ brother มาตลอดอะจนถึงวันนี้ด้วย brother จะคิดอะไรก็คิดไป
โอนให้เขาเก็บสด
เรื่องของกูจะคิดอะไรก็เรื่องของกูมึงไม่ได้ให้เกียรติกูแล้วมันก็ต้องให้เกียรติมึงอะ
brother บอกบอกบอก brother บอกหนูว่า brother เอาหนูจัดไปอยู่ประเภทไหนนะ
มึงร้องไห้เหรอเสียใจเหรอไอสัตว์ เรื่องของมึง
ไม่หนูหนูไม่ได้จะอะไรแต่ brother แต่ brother ตอบหนูก่อน
มึงก็ร้องไปดิ มึงก็ไปร้องให้คนที่มึงสนใจฟังเลยไอสัตว์กูไม่ได้อยากฟัง
ว่าว่าว่า ว่า brother เอาหนูไปอยู่ประเภทอะไรอ่ะ
มึงไปกับส้นตีนไป มึงจำไว้นะกูไม่เอามึงแล้วแค่นั้นแหละ
ปิ้งไก่รู้แล้ว brother แต่ brother ต่อปิ้งไก่ก่อนดิ
มึงออกห่างจากตัวกูด้วย กูไม่อยากใกล้กับมึง ออกไปจากตัวกูดิ
brother แค่ปิ้งไก่เล่นสนุกเอง brother เกลียดปิ้งไก่ขนาดนี้เลยเหรอ
เอ้ยมึงเอามันออกไปจากกูดิ มึงจะให้กูมึงจะออกเองหรือว่าไงฮะ หรือให้คนเอามึงออก มึงพูดที่อะไร เดี๋ยวนี้ห่างๆกูด้วย
brother เกลียดหนูขนาดนี้เลยเหรอ
มึงจะเอาไง
หนูไม่ได้เอาไงแต่แต่โอ้โหแต่ brother brother ทำ ทำเหมือนกับปิ้งไก่แทงข้างหลังหรืออะไรอย่างนั้นพวก brother เลยอะ
มึงให้เกียรติกูปะล่ะ มันไม่ใช่ครั้งแรกไง กูพูดกับมึงกี่รอบแล้วเรื่องเนี้ย หูมึงไม่ได้ยินอ่ะหูมึงเป็นไร
ได้ยิน brother แต่โอ้โห
กูบอกว่าอะไร
brother ทำเหมือนกับหนูแบบ
มึงจะยืนใกล้กูทำไมวะ มึงออกไปห่างๆกูดิ
brother ทำหนูก็เหมือนหนูเป็นตัวหวังอะไรจาก brother อย่างนั้นอ่ะ
มึงออกไปจากตัวกูดิ มึงพูดเชี่ยอะไรก็พูดเถอะ กูเคยให้เกียรติมึงที่สุดละ กูเคย ภูมิใจในตัวมึง กูเคยดีกับมึงมาตลอด แต่สิ่งที่มึงตอบแทนกูมึงหักหน้ากูกลางที่ประชุมอะนะ มึงจะพูดเชี่ยอะไรต่อนี้มึงก็พูดไปเถอะกูไม่แคร์หรอก เดี๋ยวพี่ไปธุระก่อนน้อง เจอกันนะมึง
โอเคครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
เออ
โอเคครับ
เดี๋ยวค่ะพี่แจ็ค
ครับ สมเพชไอสัตว์
ได้ไปคุยอะมีเปล่าไม่รู้จัก